สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันค่ะ ของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะ เราพบกันได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งค่ะ การทำนายวันนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ โดยเฉพาะถ้าฟังแล้วถ้าหัวใจพองโตรู้สึกดีนะคะ ฝากกดแชร์คนข้างๆ หรือฝากแชร์กดแชร์คนที่คุณรักด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้มีไพ่เรื่องทั้งหมด 3 กองกองที่ 1 2 3 นะคะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานดีๆ แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ แม่หมอฝากกดติดตามนะคะ เพจอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะ ไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าอนาคตเผื่อมีอะไรฉุกเฉินผิดพลาดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะ ยังสามารถติดตามหรือติดต่อกันได้ที่เพจของแม่หมอนะคะ แล้วก็มี Instagram ส่วนตัวให้นะคะ แล้วก็มีช่องทาง LINE นะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างมีฝนตกชุกนะ และบางที่ก็มีน้ำท่วม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็สถานการณ์โรคระบาดก็ยังต้องอยู่ในการดูแลและควบคุมนะคะ ก็ใครที่ต้องออกจากบ้านก็ดูแลสุขภาพ ใครที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็ทำตัวเองให้แข็งแรง แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าอยู่ในบทบาทสถานภาพไหนทำให้สุดกำลัง ทำให้เต็มที่ ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้แข็งแรง แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานเนาะ 1 2 3 ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่สังฆราชค่ะ 2 ดาบค่ะ 6 ไม้เท้าค่ะ เทมเพอรันค่ะ แล้วก็ไพ่10 ถ้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยคือการเจรจาค่อนข้างเป็นผลดีนะคะ โดยเฉพาะใครที่ต้องพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าผู้บังคับบัญชาการประชุมทีมนะคะ หรือว่าการคุยกันในลักษณะเพื่อให้การงานเนี่ยเกิดการขยับขับเคลื่อนถือว่าดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเตือนสำหรับคนที่ใช้ออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการรับออเดอร์นะคะ เช่นลักษณะคนที่เริ่มเข้า Grab Food Food Panda หรืออะไรก็แล้วแต่ คือคนที่รับระบบออนไลน์หลังบ้านนะคะ ต้องหนึ่งนะคะ ประมาณการเรื่องของเวลากำหนดระยะเวลาในการที่บอกว่าจะทำของรับของนะคะ 2 คืออาจจะต้องเหมือนกับดูเรื่องของออเดอร์ให้ดีๆค่ะ ดูว่ามันเหมือนกับมีการวันนี้อาจเหมือนกับสายตาอาจจะพลาด หรือว่าออเดอร์อาจจะพลาด คือคุณพลาดเองอะไรเงี้ย แล้วจะต้องทำให้เกิดความล่าช้า เพราะนั้นแบบดูให้ดีๆนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องยอดเงินเรื่องลำดับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ให้มันแบบทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ไปได้ค่ะ วันนี้ดูดีๆนะ อันดับถัดมาก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามามีปัญหาเรื่องสายตา รู้สึกเหมือนแบบปวดตาเมื่อยตา หรือว่ารู้สึกว่าเหมือนตาล้าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ควรจะเริ่มดูแลสุขภาพนะ อาจจะหาอาหารเสริมมากิน หรือว่าอาจจะต้องแบบพักผ่อนสายตาให้เพียงพอนะคะ ประเด็นถัดมาค่ะ คือวันนี้ใครที่เหมือนกับว่า แล้วพลังงานมันขึ้นมาเป็นลักษณะเหมือนกับพ่อค้าแม่ขายฟู้ดสตรีทหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยว หรือว่าร้านข้าวนะคะ ที่เหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มกลับมา หรือว่าร้านที่แบบคนที่ต้องแบบลงทุนแบบซื้อของเข้าร้านอ่ะ เขาบอกว่าเหมือนกับคุณอาจจะต้องแบบ อยู่ในภาวะของการแบบประมาณการนะประเมินสถานการณ์ในแต่ละวันหรือในแต่ละสัปดาห์ดูทิศทางเพราะว่าแต่ละคนแต่ละพื้นที่ไม่เท่าเทียมกันเนาะเพราะว่าเราไม่ได้การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครเพราะฉะนั้นเป็นเหมือนกับว่าเป็นแค่ guideline เหมือนกับคุณต้องประมาณการนะคะเช่นพื้นที่ของคุณตอนนี้เริ่มเปิดได้แล้วหรือว่า คล้ายๆว่าลูกค้าเริ่มมาคุณก็ต้องเหมือนกับประมาณการเอาไว้ว่า วันนี้จะขายเท่าไหร่แล้วก็ลงทุนเท่านั้น เพราะว่าวันนี้ตัวไพ่องค์สังฆราชองค์พระสังฆราชขึ้นมายกมือบอกว่าเฮ้ยต้องวางแผนดีๆนะเนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังเป็น2ดาบอยู่คือมันเหมือนว่ามันต้องประเมินในวันต่อวันทีนี้ตัวไพ่บอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะฉลองแสดงว่ามันมีลูกค้ามันมีเข้ามาแต่ทีนี้ตัวไพ่ที่มันเป็นเทมร้านอ่ะมันหมุนเวียนในแต่ละวันมันไม่เท่ากันเอาที่คุณทำได้แล้วที่ประมาณการในตามหลักความเป็นจริงให้มันเกิดภาวะการหมุนเวียนอย่าให้เกิดการแบบเขาเรียกนะทุนจมลักษณะแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วอ่ะแม่หมอมองว่าก็ดีนะคือเพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้คือบางบริษัทยัง work from home อยู่หรือว่าบางพื้นที่เนี่ยอย่างที่แม่หมอออกไปข้างนอกบ้างในบางวันเนี้ยที่ออกไปตลาดหรืออะไรเงี้ยก็ยังเห็นว่าบางพื้นที่เนี่ยคือคนเริ่มกลับมาขายของแต่ว่าจำนวนคนที่ออกมาใช้บริการอ่ะมันลดน้อยลงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขายัง work from home อยู่บ้างหรือบางคนยังกลัวอยู่หรือบางคนยังไปหันไปใช้ delivery แทนดังนั้นเนี่ยก็คือต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพนะคะเดี๋ยวค่อยๆประคับประคองไปสถานการณ์มันจะดีขึ้นพลังงานขึ้นมา สำหรับกองที่1นะคะมีตัวช่วยก็คือ1คือใครที่บูชาเทวดาสายน้ำนะคะก็คือสายท่านพญานาคนะคะหรือว่าใครที่บูชา หลวงพ่อพระพุทธรูปที่เกี่ยวกับทางน้ำเช่นหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะหรือว่า หลวงพ่อโตอะไรประมาณนี้ลักษณะที่พระที่เกี่ยวกับวัดที่อยู่ริมน้ำซึ่งแม่หมอก็รู้จักเท่านี้เพราะว่าเคยไปไหว้ไม่ปกติเป็นคนไม่ค่อยไปไหนก็มีประมาณนี้นะคะหรือว่าใครที่มีตามพื้นที่ของตนเองอ่ะที่อยู่ริมที่คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วก็คุณก็ต้องรู้ดีอ่ะอันนี้สามารถที่ฐานขอการเปิดทางหรือว่าขอพรให้ท่านช่วยได้นะคะหรือว่าบ้านใครหรือร้านใครหน้าร้านใครมีท่านพญาครุฑปกปักรักษาคุ้มครองหรือติดไว้หน้าบ้านก็สามารถอธิษฐานหรือขอพรได้นะคะแต่โดยภาพรวมพลังงานของกองที่1อะค่ะจะขึ้นมาเป็นเทวดาสายน้ำจะมากกว่านะคะแล้วก็มีพญาครุฑแล้วก็มีพระพุทธรูปหรือหลวงพ่อหรือว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่ริมน้ำนะคะหรือศาลเจ้าที่อยู่ริมน้ำที่คุณมีเคารพกราบไหว้สามารถระลึกถึงหรือขอพรได้นะคะมีอีกพลังงานหนึ่งค่ะที่ขึ้นมาชัดเจนก็คือว่าเขาแนะนำว่าในสัปดาห์นี้นะคะให้สวดมนต์เนี่ยไพ่สังฆราชขึ้นแม่หมอจะมองว่าจริงๆแล้วสวดพระคาถายอดพระกันพระไตรปิฎกหรือพระคาถาชินบัญชรหรือพระคาถาพาหุมหาการจริงๆแนะนำว่าเปิดร้านตั้งร้านอะเปิด YouTube เลยแล้วก็เปิด จาก YouTube อ่ะให้มันดังก้องกึกกวาลจักรวาลทั่วจักรวาลเลยดังไปเลยนะแล้วก็แผ่เมตตาโดยการกรวดน้ำลงดินอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นการขยับยอดให้ดีขึ้นค่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะแต่วันนี้เรื่องการเจรจานะคะการเจรจาตรงนี้คือการพูดกันหรือการสื่อสารกันทางออนไลน์นะคะการใช้ตัวหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ยังต้องดูดีๆนะระมัดระวังโดยเฉพาะใครที่ทำออนไลน์เกี่ยวกับในเรื่องของมีการนัดรับของหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องดูดีๆเรื่องเวลาค่ะเดี๋ยวเราดูพลังงานกันเนาะไพ่พระพิฆเนศ โอเค อ่ะ โอเค ถ้าดูจากพลังงานรวมนะแม่หมอมีความรู้สึกว่าพลังงานกองที่1เนี่ยเหมือนทำนายเป็นลักษณะสัปดาห์นี้ พลังงานขึ้นเหมือนกับสัปดาห์นี้นะก็คือจากวันที่เปิดไพ่เนี่ยจนถึงไปอีก1สัปดาห์นะพลังงานสำหรับคนกลุ่มนี้นะเขาบอก1เลยการพักผ่อนให้เพียงพอนะอย่านอนดึกอย่าดูซีรีส์ดึกเอาสัก 4 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งพอนะเอาที่แบบว่านอนให้เต็มที่นอนให้เต็มเวลาเพราะว่าคุณต้องพักผ่อนถ้าอิงจากไพ่ยิปซีก็คือว่าคุณมีปัญหาเรื่องสายตาอาจจะเกิดจากการที่แบบไมเกรนขึ้นหรือเกิดจากการที่บอกว่าใช้สายตามากเกินไปดู YouTube มากเกินไปนะก็ดู Pick a Card เราเสร็จแล้วก็ไปนอนซะนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับอาจจะดูซีรีส์อาจจะทำอะไรอย่างเงี้ยมากไปเกินไปหรือว่าในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับว่าใช้สายตาเยอะเกินไปอันนี้ไพ่บอกว่าต้องพักผ่อนบ้างนะคะพักผ่อน relax บ้างพลังถัดมาคือมันเหมือนกับว่าพักผ่อน relax ในตรงนี้เพื่อเหมือนกับว่าตัวไพ่ตัวนี้ขึ้นเหมือนกับงาตัวงาที่พระพิฆเนศถือเนี่ยคือหมายถึงการต้องเอาชนะอุปสรรคเหมือนการต้องทำงานหรือการต้องแบบว่าเผชิญอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอันนี้เป็นพลังงานที่ขึ้นมาถึงว่าเรื่องของจิตใจสภาพจิตใจคือสังเกตไหมถ้าคุณนอนไม่ค่อยเพียงพออาการตัดสินใจหรืออารมณ์มันจะแกว่งดังนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้เหมือนกับคุณมีหลายเรื่องต้องจัดการโดยเฉพาะบางคนอาจจะต้องมีการเรื่องของความการคิดตลอดเวลาว่าวันนี้จะทำอะไรทำปริมาณเท่าไหร่วันนี้จะลงยังไงทำอะไรยังไงมันเหมือนกับมันต้องใช้อาศัยภาษาท่านพูดมาว่าอาศัยความเฉียบในตรงนี้คือจากประสบการณ์จากสิ่งที่คุณคาดคะเนจากสถานการณ์แล้วก็อาจจะต้องอาศัยเซนส์ส่วนตัวซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญมากในการพักผ่อนนะคะการพักผ่อนแล้วการนอนให้เพียงพอแล้วก็มันเหมือนจะทำให้มันชาร์ปทั้งแบบสีสมองแล้วก็จิตใจเพราะนั้นพลังงานกองที่1ในสัปดาห์นี้ถ้ายังเป็นช่วงของการทดลองการวางแผนหรือการประเมินสถานการณ์สำคัญมากเลยนะก็คือเรื่องของกำลังกับจิตใจดังนั้นพักผ่อนให้เพียงพอบ้างนะซีรีส์ไว้ดูเสาร์อาทิตย์หน้าแล้วว่ากันไปอะไรเงี้ยนะคะหรือว่ายังไงก็ดูแลตัวเองให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญคือรักษาเรื่องของอารมณ์ให้ดีและสภาพจิตใจทุกอย่างคุณสามารถจัดการได้มันอยู่เข้าที่เข้าทางแล้วมันเฉลิมฉลองได้นะคะแล้วที่สำคัญการเงินมันยังหมุนเวียนเข้ามาคล่องได้ดีอยู่ดังนั้นนะคะเตรียมตัวให้พร้อมดูแลตัวเองให้ดีแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่ในกองที่1นะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันนะคะของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ได้ทุกวันเวลาทุ่มครึ่งค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์วิทยาทานนะคะพรุ่งนี้พบกันค่ะสวัสดีค่ะ ปรับพลังงานกองที่2นะคะคุณได้ไพ่เด็กถือดาบค่ะ1ดาบค่ะ The Chariot ค่ะ The Fool ค่ะแล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าพลังงานขึ้นมาเนี่ยเขาเตือนเรื่องแรกเลยนะคะก็คือหมายความว่าในวันนี้ค่ะมีหลายเรื่องให้ต้องจัดการให้บริหารนะคะแล้วก็ให้คิดให้วางแผนทำระบบโอ้ยมีหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งแรกเลยต้องไม่รบกับตัวเองก่อนค่ะเขาบอกว่าเอาพลังการรบกับตัวเองอารมณ์ที่หงุดหงิดของคุณหรืออารมณ์ที่แบบหน้าบูดหน้าบึ้งของคุณอะเปลี่ยนไปทิ้งมันไปค่ะให้กลับมามุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจในการทำงานนะคะ อันนี้ลักษณะของพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคนที่โดดเด่นมากๆเลยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนพี่แท็กซี่พี่แกร็บพี่วินนะคะพี่รถตู้นะคะหรือว่าใครที่ต้องทำอาชีพเกี่ยวกับการขับเคลื่อนน่ะลักษณะเหมือนกับ ที่ไม่อยู่กับที่อ่ะต้องบอกเลยว่าในวันนี้ค่ะจะมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มาพร้อมๆกันหรือว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเช่นวิธีการทำงานใหม่ๆอาจจะมีการเหมางานอาจจะมีอะไรเงี้ยเข้ามาซึ่งไม่ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับคุณแต่ว่าเหมือนกับว่ามันต้อง new normal ไงเช่นก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ใช่ไหมพี่รถตู้อาจจะต้องจอดพักรถอะไรทำนองเนี้ยหรือว่าใครที่ต้องเดินทางในระยะไกลหรือว่ามีการเหมางานอะไรขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่าต้องเซฟตัวเองอันนี้คือสิ่งแรกที่ไพ่เตือนนะคะสิ่งที่2คือเตือนเกี่ยวกับลักษณะว่าวันนี้ใครที่มีอาชีพที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนนะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับลักษณะว่าอย่างที่บอกกลับมาที่การขับเคลื่อนก็คือพี่แกร็บพี่วินพี่ใดๆก็แล้วแต่ที่ต้องขับเคลื่อนเช่นลักษณะการส่งอาหารหรือลักษณะของการติดต่อประสานงานหรือถ้าลักษณะอ่านแบบนี้ว่าร้านคุณมี Food Panda มี Grab นะคะมี Line Man หรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ ยิ้มแย้มให้กัน <laughs> ยิ้มแย้มให้กันเพราะว่าทุกคนเหนื่อยทั้งสองฝั่งนะคะเราเหนื่อยแล้วเขาเหนื่อยแต่ว่ามันเป็นการเหนื่อยที่มีผลประโยชน์ร่วมกันในเรื่องของการเงินและการบริการดังนั้นนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอาจจะมีโต๊ะให้นั่งมีน้ำให้ดื่มนะคะมีขนมแจกหรือมีอะไรอย่างเงี้ยให้มันเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบมิตรจิตมิตรใจต่อกันเราจะไม่ห้ำหั่นกันในเรื่องของอารมณ์หรือสีหน้าหรือแววตาหรือคำพูดดังนั้นถ้าคุณเป็นฝ่ายขับเคลื่อนเข้าไปหาเขาคุณก็ต้องแบบ มีความเข้าใจในเรื่องของระบบนะส่วนคุณที่เป็นในระบบลักษณะที่แบบว่าเป็นผู้กระทำเพื่อส่งให้ผู้ขับเคลื่อนก็ต้องเข้าใจในเรื่องของการรักษาระยะเวลาเพราะฉะนั้นตัวไพ่ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะของตัวว่าเรื่องของระบบระเบียบวินัยมันเหมือนอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำทั้งหน้าร้านทั้งหลังร้านทั้งระบบออนไลน์ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้มันก็เหนื่อยพอแล้วนะคำว่าเหนื่อยคือเหนื่อยกายเหนื่อยนะอย่าเหนื่อยใจอีกเพราะฉะนั้นวันนี้พลังงานกองที่2อาจจะเป็นพลังงานที่ขึ้นมาลักษณะว่า ไม่ให้ประหารกันอ่ะคือไม่ให้ทะเลาะกันไม่ให้โกรธไม่ให้หน้าบึ้งไม่ให้แบบไม่ให้รู้สึกไม่ดีต่อกันแต่ว่าเปลี่ยนจากพลังงานหน้าบูดหน้าบึ้งหรือพลังงานที่แบบว่าลบพลังงานที่แบบ เหมือนกับเป็นพลังงานการที่แบบจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีหรือว่ารู้สึกไม่ดีกับคนอื่นอ่ะเป็นพลังงานที่แบบว่าเป็นพลังงานยิ้มแย้มเป็นพลังงานเบิกบานเป็นพลังงานแจ่มใสนะแล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณไปได้ด้วยดีแน่นอนวันนี้ คนที่เลือกไพ่กองที่2อ่ะเป็นพลังงานลักษณะของการที่แบบว่าวางแผนซะส่วนใหญ่แล้วมีบางอย่างที่มันมีเหตุการณ์ฉุกละหุกหรือมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ได้เป็นไปตามแผนหรือมันอยู่นอกแผนอ่ะถือว่ามันเป็นหนึ่งในกระบวนการแผนที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ก็ให้เหมือนกับว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆจัดการนะคะเราไม่น่าบูดหน้าบึ้งต่อกันจริงๆนะไพ่เขาขึ้นมาเหมือนกับพลังงานกองที่2เนี่ยรอยยิ้มนะมิตรจิตมิตรใจจะเป็นสิ่งที่ทำให้งานของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้หรืออาชีพของคุณในวันนี้หรือสิ่งที่คุณใช้ชีวิตในวันนี้เป็นอะไรที่มันจะประสบความสำเร็จและเป็นอะไรที่ง่ายและเป็นอะไรที่ดีนะคะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะแม่หมอผ่านไปช่วงนี้พอเห็นพลังงานนี้แล้วช่วงนี้รู้สึกเลยว่าเวลาแบบเข้าไปในร้านหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่มีความรู้สึกว่า คนทำก็เหนื่อย คนมารับก็เหนื่อย ทุกคนเหนื่อยเหมือนกันหมด แล้วทุกคนเหมือนกับว่าต้องแข่งกับเวลา เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นเรื่องของรายได้เนาะ ก็อยากจะบอกอย่างนึงคือแบบว่า อะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้นะคะ ในสิ่งที่เราทำทุกอย่างอะคือยิ้มไว้ ยิ้มเข้าไว้ แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็โอเค เดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็ไปได้ แล้วเดี๋ยวมันจะได้มีเรื่องดีๆเข้ามา ถ้าวันนี้เรายืนรอด้วยความรู้สึกหน้าบูดหน้าบึ้ง หรือเราทำด้วยความรู้สึกหน้าบูดหน้าบึ้ง หรือความรู้สึกกดดัน ความรู้สึกเครียดอ่ะ มันทำให้เกิดแบบ มันก็จะยิ่งทำให้สิ่งที่ทำต่อจากนั้นอะเครียดต่อไปนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เบิกบานไว้ เบิกบานไว้ มีความสุขเอาไว้นะคะ คิดถึงเป้าหมายปลายทางว่าขอบคุณที่มีคนเข้าร้าน ขอบคุณที่มีลูกค้าออเดอร์ ขอบคุณที่เราได้งาน ขอบคุณที่เรายังไปต่อได้ในวันนี้ แล้วก็เปลี่ยนจากพลังความเครียดอะมาเป็นพลังแห่งความสุข พลังแห่งความสบายใจนะคะ พลังแห่งเขาเรียกนะ พลังแบบพลังที่มันทำให้เรารู้สึกว่า active ไปคิดบวกนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วอะราชินีถือเหรียญขึ้นมา เขาก็บอกว่าคุณก็สามารถที่จะสยบจัดการทุกอย่างได้ เพราะนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องหน้าบึ้งหน้าบูด หรือมีความจำเป็นที่จะต้องแบบอารมณ์ไม่ดี ทุกอย่างของไพ่กองที่2คุณจัดการได้ด้วยตัวของคุณเอง ขอเพียงแค่วันนี้อารมณ์บวกบวกเข้าไว้ และที่สำคัญนะ เหมือนกับว่าทุกย่างก้าวที่เราทำอะค่ะ มีความสนุกและมีความสุขกับมัน รับรองเลยว่าผ่านไปได้แน่นอนนะคะ วันนี้พลังงานกองที่2นะคะ ใครที่ต้องการเสี่ยงโชค ใครที่แบบว่ามีญาติเป็นญาติกับ พี่น้อยหรือพี่อะไรก็แล้วแต่นะคะ มีโอกาสที่จะแบบว่าได้รับโชคค่ะ แต่ว่าโชคในตรงนี้นะคะ ต้องมาจากพลังงานที่เป็นพลังงานบวก พลังงานที่เป็นพลังงานดีนะคะ เลขเก่าเลขเดิมนะคะ หรือว่า เลขฝันดีฝันเด่นของคุณ หรือทะเบียนรถของคุณก็ได้ค่ะ มีโอกาสที่จะได้รับนะคะ และจะทำให้เกิดค่ากับข้าวเกิดรายได้ขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พลังงานกองที่2 ยิ้มค่ะ และมีความสุขเบิกบานสนุกกับการใช้ชีวิต สนุกกับสิ่งที่ทำสนุกกับอาชีพที่เราทำสนุกกับการที่เรารับผิดชอบ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งคือต้องมีความตั้งใจ มีเรื่องของการวางแผน มีเรื่องของเวลาให้ดีนะคะ แล้วทุกอย่างผ่านไปได้แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ เห็นไหมใบแรกขึ้นมาก็เป็นความสุข ความสุขนะที่อยู่รายล้อมนะ หรือว่าความสุขเป็นพื้นฐานเริ่มต้นนะคะ เห็นไหมสิ่งที่พอมันมีความสุขแล้วว่าสิ่งที่มันจะทำต่อไปอะไรที่มันจะทำต่อไปมันก็เหมือนกับว่าง่ายขึ้น แล้วมันก็จะมีการรับรอง มันมีเรื่องของสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ลองคิดดูดิเอาง่ายๆนะที่ผู้ใหญ่เมื่อก่อนคนโบราณชอบพูดให้แม่หมอได้ยินเสมอว่าเช้ามาตื่นมาต้องยิ้ม อย่าทะเลาะกันเช้ามาตื่นมาต้องแบบอารมณ์ดีแล้วเรื่องดีๆจะเข้าทั้งวันมันก็เป็นเรื่องจริงๆนะ <laughs> โอเคใบสุดท้ายนะคะเนี่ยอันนี้ขึ้นมาอนุมานได้ถึงว่าลักษณะชีวิตที่ต้องไปต่อนะคะแล้วไปต่อด้วยความสุข แล้วก็ความสุขอะค่ะมันจะเป็นพลังที่ผลักดันเรานะคะ ไปถึงในสิ่งที่เราตั้งเป้า สิ่งที่เราตั้งหวังนะพลังบวก หรือว่าการมีความหวัง อันนี้ก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ วันนี้พลังองค์พระพิฆเนศขึ้นนะท่านอยู่บนราชรถนี่แล้วก็มีบริวาร แม่หมอก็ฝากไว้สำหรับคนที่เป็น อาชีพที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ไม่รู้ว่าได้ฟังกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าอาชีพที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ทุกสิ่งในวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะหรือจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีความสุขขอให้เบิกบานคิดบวกไว้ช่างมันเดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวเราเริ่มใหม่สิ่งใหม่ๆที่เข้ามามันจะต้องดีกว่าเดิมแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีอย่างแน่นอนค่ะวันนี้เราจะไม่รบกับใครไม่ทะเลาะกับใครไม่หมั่นไส้ใครไม่ใช้สายตาแบบว่าแบบจิกกัดใครหรือว่าใครจะมีสายตามีท่าทีอะไรแบบนี้กับเราเราก็จะไม่สนใจเนาะเราจะมุ่งมั่นทำแต่ในสิ่งที่เราทำแล้วก็ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่กับเสียงเพลงอยู่กับบทสวดมนต์อยู่กับความสุขในชีวิตของเราแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จแล้วไปต่อได้อย่างแน่นอนค่ะส่งพลังใจส่งกำลังใจนะคะให้กับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2วันนี้ขอให้คุณมีรอยยิ้มที่เบิกบานมีความสุขสันติที่อยู่ในจิตใจและขอให้พลังแห่งความสุขเป็นแสงสว่างในการนำทางคุณค่ะที่สำคัญวันนี้ใครเสี่ยงโชคขอให้คุณได้รับค่ากับข้าวนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์วิทยาทานด้วยนะคะพรุ่งนี้พบกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะคุณได้ไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ8ไม้เท้าค่ะ9ไม้เท้าค่ะ1ไม้เท้าค่ะแล้วก็ราชินีพระจันทร์นะคะต้องบอกว่าวันนี้พลังงานกองที่3เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคือ ขึ้นด้วยถ้วยราชาถือถ้วยปิดท้ายด้วยราชินีพระจันทร์ต้องบอกว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณ สบายใจไม่สบายใจวันนี้อาจจะเป็นวันที่ท้อวันนี้อาจจะเป็นวันที่มีกำลังมีความสุขวันนี้อาจจะเป็นวันที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกหม่นใจรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแบบไม่สดใสร่าเริงวันนี้อาจจะเป็นวันที่ตื่นมารู้สึกมีพลังรู้สึกแบบเอ้ยโห active มากมันเป็นไปตามสภาพอารมณ์เป็นไปตามสภาพความเป็นไปของชีวิตมนุษย์แต่สิ่งหนึ่งคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้คุณต้องกลับมาตั้งสติแล้วก็บอกกับตัวเองว่าชีวิตต้องไปต่อนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าการไปต่อในวันนี้คือต้องไปต่อให้สวยแล้วไปต่อให้ดีเกิดอะไรขึ้นก็แต่วันนี้ยังต้องกลับมาสวมหมวกใบเดิมเป็นบทบาทเดิมทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของตัวเองก่อนว่าวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรกระทบใจหรือวันนี้เราอาจจะตื่นมาแล้วฟ้ามันหม่นอากาศมันน่านอนแล้วเราต้องมาทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นเหตุปัจจัยทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะไม่กระชุ่มกระชวยหรือวันนี้ตื่นมาแล้วรู้สึกโอ๊ยโชคดีเห็นอะไรแต่เช้าแล้วรู้สึกมีกำลังใจมีความสุขก็เลยจะรู้สึกแบบว่าเบิกบานขึ้นมาแต่สิ่งหนึ่งอ่ะคือแม่หมออยากจะบอกคนที่เลือกไพ่ในกองที่3ว่าวันนี้ค่ะคือไม่ว่าจะเกิดอยู่ในสถานะอะไรนะในบทบาทไหนในเวลาไหนนะ คุณต้องลุกค่ะคุณต้องลุกขึ้นมาแล้วคุณต้องภาคภูมิใจในศักยภาพของตัวคุณเองสิ่งหนึ่งคือคุณต้องมั่นใจในสิ่งที่สิทธิอำนาจหรือสิ่งที่คุณมีคุณต้องมั่นใจในบทบาทในสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณเป็นนะคะ พลังอำนาจหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถหรือว่าสิ่งที่คุณมีฟ้าให้มา สิ่งนั้นน่ะสามารถที่จะแก้ไขปัญหานะคะสามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะที่สำคัญใครบางคนอาจจะอยู่ในบทบาทของความเป็นผู้นำนะใครบางคนอาจจะอยู่ในบทบาทของความเป็นหัวหน้าครอบครัวใครบางคนอาจจะอยู่ในบทบาทของคนที่แบบต้องเป็นคนที่แก้ไขตลอดเวลาต้องเชื่อมั่นในศักยภาพเชื่อมั่นในการเจิมจากเบื้องบนเชื่อมั่นในการเจิมจากโลกว่าเขาอะมอบบทบาทสำคัญและเขาอะให้คุณอยู่ในบทบาทนี้ไม่ว่ามันจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้คุณจะสามารถที่จะผ่านมันไปให้ได้ขอเพียงแค่วันนี้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วก็รักษาสภาพจิตใจสภาพอารมณ์บางอย่างคนที่เลือกพลังงานกองที่3อะมันต้องเหมือนนะเก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างในและข้างหน้าก็คือหมายความว่าอาจจะไม่สามารถแสดงความรู้สึกหรือว่าไม่สามารถบอกใครได้ว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันท้อแล้วนะหรือไม่สามารถบอกใครได้ว่าฉันรู้สึกกังวลใดๆเพราะว่ามันโดยบทบาทอะคือคุณมีลักษณะของความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงแล้วในวันนี้มันเหมือนภาพลักษณ์หรือสิ่งที่คุณแสดงออกมาเนี่ยมันคือหรือสิ่งที่คุณเป็นมาทั้งชีวิตอะมันคือแบบสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่เคยล้มมันไม่เคยแบบมันไม่เคยมีวันท้ออันนี้เข้าใจความรู้สึกนะแต่สิ่งหนึ่งคือคนเรามันมีหลากหลายอารมณ์ไงอย่างที่บอกอะมันมีหลากหลายความรู้สึกแต่ว่าถ้าวันนี้เราต้องเชื่อมั่นก่อนว่าถ้าเราถูกเจิมให้อยู่บนจุดนี้ทำไมถึงใช้คำว่าถูกเจิม ต้องบอกก่อนว่า โลกและจักรวาลเนี้ยค่ะหรือว่าบนโลกใบนี้ทุกอย่างนะเขาจะมีบทบาทมีหน้าที่เขาจัดสรรมาแล้วว่าเราควรจะอยู่ในตรงไหนควรทำอะไรควรอยู่ในบทบาทไหนและทุกบทบาทที่เขาให้เราอยู่หรือสิ่งที่เขาให้เราทำหรือสิ่งที่เขาให้เราเป็นอ่ะมันคือสิ่งนั้นอ่ะเราสามารถที่จะทำได้เชื่ออย่างหนึ่งเถอะว่าโลกไม่เคยเอาเปรียบเราแล้วโลกเขาก็จะไม่ให้เราไปอยู่ในบทบาทที่มันไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสมกับเรามันอยู่ที่ใจของเราในวันนี้ ยอมรับเข้าใจพอใจพึงพอใจมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นนะคะในบทบาทที่ตัวเองสวมอยู่ในเวลานี้มากแค่ไหนอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการแกว่งของความรู้สึกสิ่งที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละวันของคนเลือกไพ่ในกองที่3อ่ะแม่หมอเข้าใจนะแล้วก็แม่หมออยากจะบอกว่าคุณผ่านได้อะไรที่มันเข้ามากระทบขอให้รับรู้รับทราบแก้ไขทำทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของมันแต่คุณต้องกลับมาตั้งหลักนั่งอยู่บนเก้าอี้ของคุณบนบัลลังก์ของคุณบนตำแหน่งของคุณแล้วค่อยๆนะ ดูแลจิตใจบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ไม้เท้าที่คุณถืออยู่บทบาทที่คุณถืออยู่ยังทรงสิทธิ์ยังทรงอำนาจวันนี้คุณสามารถร้องขอการช่วยเหลือจากโลกได้ร้องขอการช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์ได้วันนี้ไพ่หนึ่งไม้เท้ายังขนาบข้างอยู่แสดงว่าสิ่งที่คุณรับผิดชอบหรือสิ่งที่คุณถืออยู่หรืออำนาจที่คุณมีอยู่ในวันนี้มันยังสามารถที่จะทำให้การเกิดดอกออกผลยังมีพลังเห็นไหมยังมีพลังในการขับเคลื่อนยังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังอยู่ในมือคุณสำคัญสุดในวันนี้คือมันออกมาจากอะไรมันออกมาจากพลังจิตพลังใจความเข้มแข็งและความมั่นคงของตัวคุณดังนั้นในวันนี้ค่ะเราอาจจะรู้สึกกลัวได้กังวลได้รู้สึกแบบ รู้สึกไม่ดีได้รู้สึกแย่รู้สึกอะไรเงี้ยรู้สึกได้หมดเลยเพราะเราเป็นมนุษย์ปุถุชนมีเลือดมีเนื้อแต่วันนี้ในสิ่งหนึ่งในบทบาทแล้วก็โดยความเป็น character ของคนที่เลือกไพ่ในกองที่3คุณสามารถที่จะกลับตัวขึ้นมาได้สามารถที่จะกลับใจขึ้นมาได้หรือสามารถที่จะแบบว่าลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นนะคะวันนี้เจออะไรก็แต่พลังงานไพ่กองที่3ตั้งสติ นั่งให้ตรงนั่งให้นิ่งแล้วค่อยๆทบทวนแล้วค่อยๆบอกกับตัวเองว่าเราทำได้ทุกอย่างเราจัดการได้ทุกอย่างเราจัดการได้แล้วเดี๋ยวค่อยๆคิดนะคะสำคัญสุดเลยคือพลังใจหัวใจอะค่ะต้องแบบฟูก่อนต้องฟูก่อนแล้วก็ต้องเหมือนกับว่าเชื่อมั่นในศักยภาพสิ่งที่พบและสิ่งที่เจอในวันนี้ดีเสมอสำหรับเราแล้วมันสามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้ด้วย1สมอง2มือ1ใจเรานะคะ2เท้าด้วยเพราะต้องก้าวเดินเพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้อยู่แล้วเชื่อมั่นในศักยภาพเชื่อมั่นในตนเองแล้วก็เชื่อมั่นในพลังของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในพลังบุญแล้วทุกอย่างคุณจะจัดการได้อย่างแน่นอนค่ะวันนี้ไพ่ไม่ได้บอกเลยว่าเงินจะดีไหมอะไรจะดีไหมแต่ไพ่บอกว่าทุกอย่างคุณสามารถที่จะทำการเกิดดอกออกผลแล้วก็ต่อยอดแล้วก็บังคับบัญชานะคะหรือว่าควบคุมให้มันเกิดเขาเรียกนะเกิดสิ่งดีงามต่อไปได้อย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน เป็นคนที่เป็นกลุ่มคนที่แบบว่า พลังงานกองที่3นะเป็นนักสู้เพราะเหตุผลว่าคือคุณน่ะ ไม่วอกแวกอะมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งที่คุณทำกับบุคคลกับครอบครัวกับการงานกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสิ่งนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าเป็นภาระเป็น character ที่ติดตัวคนที่เลือกไพ่ในกองที่3อะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอะมันจะสำเร็จหรือมันจะถูกจัดการได้ด้วยพลังงานของคุณอยู่แล้ว นี่ รับรองผ่านได้แน่นอนหัวใจคุณน่ะแกร่งจะตายเห็นไหมโอ้แล้วใบสุดท้ายได้ไพ่นี้เลยสมบูรณ์ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างอ่ะผ่านได้รักษาอารมณ์รักษาใจให้ดีแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะจัดการได้ความบริบูรณ์ความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณเป็นน่ะหรือสิ่งที่คุณต้องการน่ะหรือความสมบูรณ์ในชีวิตของคุณน่ะความสำเร็จมันรอคอยคุณอยู่แล้วขอให้หัวใจของคนเลือกไพ่กองที่3อ่ะแข็งแกร่งหนักแน่นมั่นคงเชื่อมั่นในศักยภาพแล้วก็เดินต่อไปอย่างสง่าภาคภูมิเขาเหมือนกำลังให้สอนให้คุณอ่ะเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในศักยภาพมั่นใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกได้ถึงขุมพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในหัวใจของตัวคุณเองค่ะแล้วเชื่อเถอะว่าคุณจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้คุณจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่ในกองที่3นะคะไม่รู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้นะแต่ถ้าคุณได้ฟังคำทำนายนี้แล้วขอให้หัวใจคุณพองโตขอให้คุณมั่นใจในศักยภาพขอให้คุณลุกขึ้นและขอให้คุณเดินต่อแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ในวันนี้แม่หมอเชื่ออย่างหนึ่งว่าครูบาอาจารย์คุณโอบอุ้มคุณแล้วก็ครูบาอาจารย์ของคุณน่ะท่านรอให้คุณน่ะ ปรับใจแล้วก็ที่สำคัญคือลุกขึ้นมาแล้วก็มีกำลังใจแล้วทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวท่านช่วยแล้วบวกกับพลังงานพลังจิตของคุณบวกกับกำลังของคุณที่เข้มแข็งอ่ะแม่หมอเชื่อว่าคุณสามารถพลิกสถานการณ์ทุกอย่างให้ดีได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926นะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาทุ่มครึ่งนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ